ที่นี่มีช็อกโกแลตแสนอร่อยมากมาย และยังมีเครื่องปั่นด้วย โอ้ มาใส่ของอร่อยลงไปในเครื่องปั่นกันเถอะ ว้าว ทีนี้ก็ปั่นให้เข้ากัน โอ้ มาเริ่ม challenge แสนสนุกที่ชอบของเรากัน โห มีอะไรบ้างเนี่ย ซูชิ น่ากินจัง
All right, all right.
แต่ฉันไม่รู้วิธีใช้ตะเกียบอะ โอ้ย ว้าว เจ๋ง ฉันได้น้ำจิ้ม ก่อนอื่นต้องเคี่ยวซูชิมา แล้วก็วางที่จานพิเศษ จากนั้นก็เทซีอิ๊ว คีบมาหนึ่งชิ้น แล้วจิ้มให้ฉ่ำๆไปเลย ว้าว
Nice. Uh...
โอ้ ใช่ นี่มันอร่อยเหาะ ฉันชอบมากๆ ตาเธอแล้ว อะไรอะ น้ำผึ้งเหรอ นี่มันแปลกมาก อืม น้ำผึ้งต้องหวานอยู่แล้วแล้วก็อร่อยด้วย ฉันชอบจังเลย
Oh my.
แต่ว่าทำไมต้องใช้ตะเกียบด้วยอะ โอ๊ย ฉันใช้มันคีบซูชิไม่ได้ เฮ้ย ต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว ฉันจะใช้มือหยิบซูชิใส่ชามไปเลย
Oh no!
เออ อะไรอะ สุดยอด ทีนี้ก็ราดน้ำผึ้งลงไป ว้าว ซูชิผสมกับน้ำผึ้งเป็นอาหารที่ไม่ธรรมดาเท่าไหร่
Okay.
ไม่รู้เลยว่าจะชอบมันหรือเปล่า แต่ไม่ลองก็ไม่รู้ ใช้ตะเกียบคนให้เข้ากัน และเราก็ได้สลัดซูชิผสมน้ำผึ้ง มันอาจจะอร่อยก็ได้นะ หรือไม่ก็น่าขยะแขยงนะ อ๋อ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฮะ ฉันไม่ต้องการตะเกียบอีกต่อไปแล้ว ฉันจะกินด้วยช้อน แย่ นี่มันน่าขยะแขยงอะ ฉันไม่อยากกินอีกแล้วฮะ แย่ที่สุดเลย โอ้ ฉันว่า โอ้ อะไรเนี่ย ไม่นะ งั้นก็กลิ่นเหม็นๆมาจากไหนอะอี เปิดเลย
My.
โอ้ไม่นะ ฉันได้ปลาที่น่าขยะแขยงอะ เอ้ยแล้วของเธอล่ะ โอ้ เยี่ยมไปเลย ฉันได้นูเทลล่าแสนอร่อย ฉันชอบมันมากๆ ทั้งหวานและก็อร่อยแบบสิบเต็มสิบ นี่แหละสิ่งที่ฉันต้องการ มาเริ่มกันเถอะ
Okay.
ฉันจะต้องกินแซนด์วิชกับปลาเหม็นๆเหรอ
Oh my god. Oh no!
หยิบปลาวางที่ขนมปัง โอ๊ย จะกินมันได้ยังไงอะมันดูแย่มาก โอเคฉันจะลอง โอ๊ยฉันจะอ้วก น่าสงสาร แล้วมันก็น่าขยะแขยงจริงๆอะ แต่ฉันจะเริ่มทำแซนด์วิชแสนสวยของฉันกับขนมปังและนูเทลล่า ค่อยๆทำนูเทลล่าให้เธอขนมปัง เพื่อทำแซนด์วิชชิ้นใหญ่
Nice.
และทีนี้ฉันต้องการผ้าเช็ดปากด้วย
Oh, yes?
นี่ ทำแบบนั้นทำไมอะ ฮ่าในขณะที่เธอไม่อยู่ฉันก็คิดอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ ฉันจะทำบางอย่างกับแซนด์วิชของเธอ หวังว่าเธอจะไม่ว่าอะไรนะ เอาล่ะเสร็จแล้ว เธอทำอะไรเมื่อกี้เนี่ย ช่างเธอ ฉันจะเริ่มกินแซนด์วิชแสนวิเศษของฉันที่ชุ่มฉ่ำไปด้วยนูเทลล่า
Hello.
เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมมีรสชาติที่น่าขยะแขยงแบบนี้อ่ะนี่มันแย่ที่สุดเลย เธอเป็นคนทำ นี่
Oh my god.
เธอทำแบบนั้นทำไมอ่ะ ตลกจัง
Mmm, yummy.
โอ้เฟรนช์ฟราย เย้ ฉันได้ซอสมะเขือเทศสุดยอดเลย กินเฟรนช์ฟรายกับซอสมะเขือเทศเข้ากันได้ดีมากๆบีบที่มันฝรั่งนิดหน่อย แล้วก็กิน ว้าวอร่อยจังเลย แล้วเธอได้อะไรล่ะ โอ้ส่วนฉันได้ซอสช็อกโกแลตแสนอร่อยล่ะ อืมอร่อยจัง แต่ฉันไม่รู้หรอกนะว่ากินรวมกันจะเป็นยังไง
Oh.
แต่ก็ต้องลองดู บีบซอสช็อกโกแลตที่มันฝรั่ง อืมจริงๆมันก็ไม่เลวเลย
Oh.
จริงเหรอ โอ้ย
Okay.
หยดเลย แล้วก็ฉันคิดอะไรขึ้นมาได้ ในขณะที่เธอไม่ได้มองฉันจะบีบซอสมะเขือเทศใส่มือ จากนั้นเอามาทาให้รอบตา เหมือนกับเลือดต้องสนุกแน่ เอาเยลลี่ลูกตามาด้วยทีนี้แหละดูสิอ้าอ้า โอ้เกิดอะไรขึ้นกับเธอ ตาฉัน ฮะโอ้ไม่นะ มันอร่อยมาก เธอทำอะไรเนี่ย ฮะ ไม่ต้องห่วงนะฉันแค่แกล้งหยอกเล่น มันแค่ซอสมะเขือเทศกับเยลลี่ลูกตา ให้ตายเถอะงั้นเจอแบบนี้ไปเลยเอานี่ไปสนุกอยู่ไหม หยุดนะ เอางี้เหรอ นี่ของเธอเอาไปเลย ว้าววาฟเฟิลสุดยอด แล้วฉันได้อะไร น้ำเชื่อมเมเปิลนี่มันสุดยอดไปเลย น้ำเชื่อมเมเปิลแสนอร่อย แค่คิดก็น้ำลายไหลแล้ว ดีจัง ฉันจะทำวาฟเฟิลกับน้ำเชื่อมเมเปิลราดลงไปเยอะๆ แล้วก็อีกเยอะๆ และอีกแผ่นหนึ่ง มากกว่านี้ นี่มันต้องดีมากๆ ดูสิมันน่ากินแค่ไหนนะ มาลองกันเถอะ โอ้ นี่มันดีจัง แล้วเธอล่ะ ส่วนฉันมีซอสพริกตาบาสโก ฉันไม่อยากกินมันกับวาฟเฟิลเลย
Okay.
ฉันไม่อยากกินนะฮะนี่มันฝันร้ายชัดๆ ต้องปิดฝาก่อน มันร้อนมาก แต่ว่ารู้อะไรไหม ฉันจะหยดหนึ่งหยดพอ แบบนี้แหละ และจำตำแหน่งไว้ ทีนี้ก็มีวาฟเฟิลกับซอสแล้ว นี่มันดีจัง ทีนี้เหลือแค่ชิ้นเล็กๆกันแล้ว ฉันจะไม่กินมัน
Hey.
อะไร
Oh, come on.
โอ้ก็ได้ กินก็กิน ฉันจะกินให้หมด ฉันเข้มแข็ง ฮะ โอ้ไม่นะ เผ็ด เผ็ดจังเลย ปากฉันไหม้ไปหมดแล้วฮะช่วยด้วย ฉันทนไม่ไหวแล้วฮ่าเขายังชั่วเฮ้ยขอบคุณนะ
Very much.